ฮัลโหลค่ะ เฮ้ น้องเพลงใช่ไหมน้อง เพลง เฮ้ โทรติดยากจังน้องนะ หวังอีติดอันนะ เออ เฮ้ ค่าติดพี่ต่อใดได้มั่งอะน้อง อ้าย อย่าพัดลาวแต่น้องเพลงขา ฮะ โควิดเหรอ โควิดไม่ได้ทำงานเลยเหรอ โทรกี่รอบกี่รอบน้องเพลงก็อ้างแต่โควิด โควิดอะน้อง ค่ะ ค่ะ เออ นี่โทรติดยาก พี่คิดว่าเพลงตายไปแล้วน้อง แต่ว่านี่ยังไม่ตายนะน้องนะ เออ เพลงเอ เพลงฟังพี่น้อง น้องจะอ้างโควิดทุกรอบไม่ได้น้องคะ เออ น้องต้องมีแบบบึก สามัญสำนึกสักนิดเลยน้องนะ คือน้องจะมาอ้างไม่ได้ เพราะว่าก่อนที่มีโควิดน้องก็ไม่ได้ทำไร น้องเข้าใจไหม ถึงว่าตอนเนี้ยมีโควิดก็เหมือนเดิม คือน้องไม่ได้ทำไร เพราะฉะนั้นมันไม่ได้กระทบต่ออะไรกับน้องมาก เพราะฉะนั้นน้องจะอ้างแต่ว่า เออ พี่จูลี่ค่ะ ติดโควิดค่ะ ขอเวลาน้องสักนิดนะคะ โควิดไม่ได้ทำงานเลย เธอต้องหยุด หยุด หยุด หยุดมโนก่อน เธอไม่ได้ทำงานมานานแล้ว เธอขอผัวเธอกิน แต่ว่าค่าติดพี่ น้องเพลงต้องจ่ายให้กันเลยน้องเข้าใจไหม พี่เห็นแหละว่าซื้อไปกินกอยอ มันสั่งมาเต็มโต๊ะนั่น เขาแจกโรงทานเหรอน้อง ฮะ ไปขอโรงทานเขาเหรอ ถูกไหมล่ะ นั่นเหมือนสั่งมาเบียร์เพน ซึ่งเบียร์พี่ 2,000 นี่ติดอยู่ มึงกินตั้ง 3,000 กว่าอยู่ ไซมึงไม่คิดถึงพี่ก่อนนะ มึงเวลามึงลองไปทำอะไรที่มึงออกเบี้ยมากๆ มึงไปเดินลุงลุงลุงเที่ยวในหลาด มึงลองคิดถึงพี่ก่อนเลยว่ามึงยังติดพี่อยู่ 2,000 เลยอะ ถึงมึงโอนมาให้พี่แต่ก่อนเลยน้อง ก่อนที่มึงอีไปกินนะนู่ มึงซื้อเบอร์งวดหนึ่งเป็นหมื่นเห็นไหมล่ะ มึงลงว่ามึงถูกเบอร์ลุย เนี่ยงวดเนี่ย เมื่อพี่เห็นอยู่ พี่ไม่ใช่หน่วยตาบอดเตี้ย เออ พี่ก็เข้าไปทำเท้าอยู่เรื่อยเลยในเฟซมึงอะ พี่เข้าไปส่อง เข้าใจไหมล่ะ พี่ก็เห็นอยู่ว่ามึงถูกเบอร์ลุย ถึงไซมึงไม่คิดถึงพี่มั่งเหรอ พี่ไม่ได้ไปเข้าฝันมึงมั่งว่ามึงต้องเสียค่าติดพี่นะคะ งวดหน้า ไม่ พี่ไม่คราวแล้วแหละ กูคราวโควิดหมดกับกูนู่นแหละ นี่พี่ 43 พี่คราวอยู่ 108 ปีพอดี ไม่โดนหมดต่อใดนู่นโควิดเนี่ย เออ นะ ต่อเช้าโอนมากันตา บัญชีกูส่งไปรอบที่ 63 แล้ว เออ มึงไปเปิดแลมั่งแต่ในข้อความอีเพลง เออ